วอล์กหนึ่งวันกับการทำงานของพวกเราทีมงาน NK solar Group
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรานะคะ ทีมงาน NK solar นะคะ มีออกนอกสถานที่นะ แต่ว่าจะไปที่ไหนเราขออุบไว้ก่อนนะ เราชมได้เลย
ถึงแล้วทุกคน ข้างหลังเลย อันนี้คือพันสุขนะคะ Food and Farm นะ เป็นสถานที่ทำงานของเราวันนี้ที่เราจะมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ทางนู้นเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆฟาร์มนะคะ แล้วก็ไปดูการทำงานของทีมงานของเรากันนะคะ ไปกันเลย
พันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์ม แหล่งรวมของฝากเมืองเพชร ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มยุโรป ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลากหลายมุม ทุกคนจะได้สัมผัสกับฟาร์มแกะ ม้าแคระโพนี่ และบ้านกระต่าย ก่อนเข้าฟาร์มเราจะต้องมาซื้อบัตรกันก่อนนะคะ ราคาตามนี้เลยรอบๆจะเต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่นและต้นไม้มากมาย จุดแรกที่ฝ้ายจะพาทุกคนมานะคะ คือนี่เลย ฟาร์มแกะ ตรงนี้นะคะจะมีจุดจำหน่ายอาหารให้กับน้องๆ ชุดละ สามสิบ บาท เหมาะกับการมาทำกิจกรรมกับครอบครัวมากๆค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นจุดจำหน่ายคูปองสำหรับขี่ม้าแคระหมุน สามรอบ ห้าสิบ บาท ผู้ปกครองสามารถพาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์การขี่ม้าได้ที่นี่ แต่ที่สำคัญต้องอยู่ในความดูแลของพี่ๆพนักงานด้วยนะคะจุดต่อมานะคะจะเป็นจุดที่เด็กๆให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ เพราะที่นี่คือบ้านกระต่ายที่ล้อมล้อมไปด้วยเจ้ากระต่ายหลากหลายสายพันธุ์ที่มีมากมาย พร้อมจะวิ่งเล่นตลอดเวลา ใครอยากให้อาหารน้องๆ ที่นี่ก็มีจุดจำหน่ายชุดละ ห้าสิบ บาท เด็กๆสามารถเข้าไปป้อนน้องๆเองได้เลยแบบใกล้ชิดสุดๆ นี่คือบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะคะ ร่มรื่นและสวยงามเหมาะกับการพักผ่อนมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปมากมาย สวยทุกมุมเลยค่ะ และที่สำคัญที่นี่มีบริการรับถ่ายรูปด้วยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามพี่ๆพนักงานที่จุดบริการได้เลยค่ะ มาค่ะทุกคน ต่อไปฝ้ายจะพาทุกคนเข้าไปด้านในกันบ้างนะคะ ซึ่งด้านในจะเป็นห้องแอร์นะคะ เขาขายของฝากมากมายหลากหลายชนิด อาทิเช่นกระเป๋าสานและขนมต่างๆ ทุกคนสามารถเดินช้อปปิ้งกันแบบเพลินๆได้เลยค่ะ โซนขนมก็มีมากมายหลายชนิด เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และที่พลาดไม่ได้เลยนั่นคือขนมหม้อแกงที่มีถึง ยี่สิบสี่ รสชาติ ขนมชั้นน้ำตาลโตนด และขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม ที่ใช้วัตถุดิบหลักมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรี พร้อมทั้งในนี้ยังมีขนมแห้งอื่นๆอีกมากมายที่ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเป็นของฝาก พันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์มแห่งนี้ ยังมีร้านอาหารหลากหลายสไตล์ไว้ต้อนรับทุกท่าน เช่นร้านสเต็ก สปาเกตตี้ อาหารอีสาน และอาหารไทย เดี๋ยวฝ้ายนะคะจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในร้านอาหารกันนะคะ ภายในร้านตกแต่งได้น่ารักมากๆค่ะ บรรยากาศก็น่านั่งมากๆ อาหารอร่อย พนักงานบริการดีเป็นกันเอง ทุกคนคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องประทับใจสำหรับสถานที่แห่งนี้ นั่นคือสถานที่นั่งพักตามจุดต่างๆค่ะ ที่นี่นะคะเขาบริการจัดที่นั่งไว้รอบๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมากมาย ถ้าเดินเที่ยวกันจนเมื่อยแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีจุดสำหรับนั่งค่ะ แต่ละจุดแต่ละมุมของที่นี่เขาตกแต่งไว้อย่างสวยงาม สายถ่ายรูปสายคอนเทนต์ต้องมาค่ะ พันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์ม ยังมีบริการจัดเลี้ยงให้กับคณะสัมมนาและกรุ๊ปทัวร์ที่ต้องการมาทานอาหารในแบบกรุ๊ปใหญ่ สามารถรองรับคณะสัมมนาและกรุ๊ปทัวร์ที่จะมาทานอาหารได้มากถึง สองร้อย ท่าน พื้นที่จัดเลี้ยงกว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบาย สามารถโทรเข้ามาติดต่อล่วงหน้าตามนี้ได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะทุกคนฝ้ายจะพาทุกคนนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำงานนะคะ การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เราจะไปพูดคุยกับพี่ช่างนะคะ ทีมงานที่ดูแลการติดตั้งระบบในวันนี้นะคะ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง
NK Solar Group เป็นบริษัทรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร พร้อมด้วยทีมงานคุณภาพควบคุมการผลิตโดยวิศวกร บริษัทของเราได้รับความไว้วางใจจากทางพันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์ม ให้มาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบ on grid ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อหัวเว่ย รุ่นซัน สองพันห้าสิบ เค ที แอล เอ็ม สาม ทั้งหมด สาม เครื่อง ตู้คอมไบน์อุปกรณ์ protection ครบชุดพร้อมใช้งาน แผงที่ติดตั้งเป็นแผงโมโนคริสตัลไลน์ยี่ห้อ เจ เอ Solar ขนาด หกร้อยสามสิบ วัตต์ ติดตั้งทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก แผง รับประกันประสิทธิภาพแผง สามสิบ ปี เดี๋ยวฝ้ายนะคะจะพาทุกคนไปพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่วิศวกรที่ควบคุมดูแลงานในเคสนี้ค่ะ
เราอยู่กับวิศวกรนะคะ ผู้ควบคุมดูแลระบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในวันนี้นะคะ วันนี้หนูมีคำถามมาสอบถามเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากทราบ ข้อแรกคืองานนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างคะพี่
ก็ลักษณะของความยากง่ายของงานนะครับ ก็คือจะขึ้นอยู่กับหน้างานเป็นหลักเลย อย่างเช่นลักษณะของหน้างานที่เป็นโรงงานนะครับอินเวอร์เตอร์พวกนี้ห้องไฟของเขาก็จะเป็นห้องไฟขนาดใหญ่ ห้องตู้ไฟห้องไฟนะครับตู้ เอ็ม ดี บี พวกนี้มันทำให้ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ได้ง่าย อ่าลักษณะของหน้างานประเภทนี้ที่เห็นนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น ห้องห้องตู้ไฟแบบปกติทั่วไปเลยก็คือ standard เลยครับ เราก็ต้องเอาอุปกรณ์มาใส่พวกนี้ก็คือความยากง่ายคือประมาณปานกลางนะครับ แล้วส่วนของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเนี่ย อ่าก็คือ จะอยู่ในแต่ละทิศแต่ละทางก็คืออ่าเราต้อง wiring สายในในแต่ละทิศมันไม่มันไม่เหมือนกับแรงงานโรงงานทั่วไปนะครับ ที่จะง่ายกว่าตรงที่ว่า สายโซลาร์เซลล์นะครับคือต้องอยู่คนละฝั่งกันอะไรเงี้ยอ่า ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ
แล้วทำไมเราถึงใช้แผงของ เจ เอ Solar คะ
ครับ เพราะว่าอ่าเป็นแผง mono half cell นะครับ มีแผงนี้จะให้กำลังการผลิตที่ดี นะครับ แล้วก็มีสารเคลือบบางอย่างครับ ตัวรุ่นใหม่เลยตัวนี้เป็นอ่า N-type รุ่นใหม่ ทำให้มันดึงดึง ดึงแสงจากดวงอาทิตย์ได้ดีกว่ารุ่นเก่านะครับ ก็คือแสงน้อย อย่างเช่นว่าอ่ะหกโมงเช้าห้าโมงเนี่ยเจอแสงนิดหน่อยก็ทำงานแล้วครับแผงประเภทนี้ หมดปัญหาเลยก็คือเรื่องเงา อย่างเช่นว่าอ่ะเจอก้อนเมฆบังอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำงานได้ไว เซลล์มีความไวในการทำงานมากกว่าแผงรุ่นเก่าปกติทั่วไปครับ
แล้วการเลือกอินเวอร์เตอร์ล่ะคะทำไมเราถึงเลือกอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยคะพี่
ครับ ก็อันดับต้นๆเลยนะครับ คือลูกค้าเนี่ย เขาจะมองเลยอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยเนี่ยมันมาก่อน ค่อนข้างที่จะมาก่อนแบบ อ่าในตลาดนะ มาเล่นมาเล่นแบบร่วมกับแบรนด์ไทยทั่วไปนะครับ แบรนด์อื่นนะ อีกอย่างหนึ่งหัวเว่ยเนี่ย ลูกค้าให้การยอมรับ กันมาเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับ ทุกคนให้การยอมรับว่ามันมีประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนาน มีการรับประกันที่ยาวนานนะครับ เครื่องแบบนี้จะรับประกันอยู่ประมาณสิบปี หรือสิบปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งศูนย์บริการมีเยอะมาก ถ้าเกิดมีปัญหาอุบัติเหตุยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถโทรไปปรึกษาขอคำแนะนำจากศูนย์บริการได้ครับผม ก็คือเอาง่ายๆก็คือ มีศูนย์บริการครอบคลุมสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ครับผม
แล้วใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันคะในการติดตั้งของเคสนี้
เคสนี้นะครับ อ่านี้คือขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะ ผมจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวันในการติดตั้งนะครับ คือตั้งแต่ สองร้อย กิโลวัตต์ลงมาเนี่ยทางบริษัทจะติดตั้งภายในเวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ก็เสร็จเสร็จสิ้นในการทำงานนะครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะพี่ปัจจัยปัจจัยในการติดตั้งโซลาร์เซลล์มีอะไรบ้างคะ
ปัจจัยหลักๆอ่าอย่างเช่นว่าอ่ะขั้นแรกนะครับในการคุยกับลูกค้าเนี่ย มันจะมีเรื่อง load เลยลูกค้าใช้ load ในช่วงเวลาไหนเป็นหลัก นะครับอย่างเช่นอ่ะที่นี่นะครับเขาเปิดทำการในช่วงเวลากลางวัน เวลาเวลากลางวันเนี่ย ลูกค้าใช้ load เป็นหลักอยู่แล้วกลางคืนเนี่ยจะเป็นพวกแสงสว่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในระบบนี้คือจะเป็นระบบ on grid ช่วยในการประหยัดไฟกลางวันเป็นหลัก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระบบนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็คือจะเป็นการขนานกับการไฟฟ้า อ่าทำให้ ลูกค้าสามารถใช้ไฟใช้งานไฟฟ้าได้เลยจากโซลาร์เซลล์นะใช้งานได้เลย เริ่มมีแสงก็คือผลิตได้ทันทีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเรื่องเงาเรื่องอะไรแบบนี้ครับอ่าหลังคาแต่ละประเภทก็ นั่นแหละ หลังคาแต่ละประเภทประเภทก็แบบ ความเฉียงองศาต่างๆเนี่ยที่นี่คือจะจัดเรียงให้เหมาะสมที่สุดในแต่ละหน้างานนะครับ
เอ่อหนูขอเพิ่มอีกหนึ่งคำถามค่ะพี่ก็คือประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ ประมาณ
ประสิทธิภาพในการทำงานขึ้นอยู่กับลักษณะของ องศาของแผงเลย นะครับแผงจะโดนเงาบังหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่าเจอละอองน้ำในบรรยากาศก้อนเมฆอะไรแบบนี้ครับก็คือประสิทธิภาพมันก็จะลดลงบ้างในช่วงเวลาบางช่วงเวลาแต่โดยปกตินี่ในโดยปกตินะครับไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ครับสมมุติว่าแผงอ่ะสมมติขนาดห้าร้อย ห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมครับ อาจจะหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับทิศทางถ้าหากว่าทิศทางดีอย่างเช่นว่าเป็นหลังคาโรงงานหันไปทางทิศใต้ ประสิทธิภาพแทบจะไม่ลดเลย อาจจะเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่วิศวกรมากนะคะที่มาให้ความรู้เกร็ดความรู้กับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวของทุกๆคนด้วยค่ะ
ทางบริษัท NK solar Group ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้า พันสุข ฟู้ดแอนด์ฟาร์ม มากๆนะคะ ที่เลือกบริษัท NK solar Group ให้มาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับฟาร์มของคุณ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ใครสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาผ่านช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะพากันไปทำงานที่ไหน ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน NK solar Group ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ